สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ พบกับครูใจนะคะในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาถิ่นนะคะ ครูใจต้องขออภัยไว้ ล่วงหน้าเลยนะคะ เนื่องจากว่านะคะ ในขณะที่คุณครูใจนะคะอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ อาจจะมีเสียงนะคะแทรกซ้อนนะคะ เป็นเสียงจากการตอกเสาเข็มนะคะจากทางวัดนั่นเอง เนื่องจากว่านะคะห้องเรียนนะคะหรือว่าอาคารเรียนนะคะอยู่ติดกับวัดนะคะ ต้องขออภัยหากมีเสียงแทรกซ้อนนะคะ เป็นเสียงการตอกเสาเข็มจากทางวัดนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาไม่เป็นอุปสรรคนะคะ สามารถอัดได้นะคะ มาเรียนรู้ภาษาถิ่นกันนะคะดูในภาพสินะคะ ภาคเหนือแต่งชุดชาวดอยสวยงามเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นภาพแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ ประเทศไทยมีลักษณะนะคะ คล้ายกับ แผนที่ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายกับขวานโบราณใช่ไหมคะลูก เราก็จะแบ่งนะคะเป็นภาคเหนือนะคะ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้นะคะ ภาคเหนือก็จะอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ ที่ใส่ชุดนะคะ ชาวเขาน่ารักเชียวนะคะ ต่อไปล่างสุดนะคะเป็นภาคใต้นะคะ ตรงด้ามขวาน เราเรียกว่าตรงนี้เป็นด้ามขวานนะคะ ต่อไปภาคกลาง นี่เป็นภาคกลางนะคะ ใส่ชุดเหมือนอ่อเจ้าใช่ไหมคะ ต่อไปภาคอีสานนะคะ เป่าแคนอยู่นะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ ภาษาถิ่นนะคะ คือภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนะคะ ที่มีลักษณะเฉพาะตัวทั้งถ้อยคำและสำเนียง ภาษาถิ่นนะคะตามภูมิภาคนะคะ สามารถแบ่งได้นะคะ เราแบ่งได้3ภาษาคือ 1 ภาษาถิ่นเหนือ 2 ภาษาถิ่นอีสาน 3 นะคะ ภาษาถิ่นใต้นะคะ ส่วนภาษาถิ่นกลางนะคะ จัดให้เป็นภาษาไทยมาตรฐาน นะคะ ใช้สื่อสารทั่วไปและใช้ในงานราชการ การศึกษาภาษาถิ่นนะคะทำไมเราต้องศึกษาภาษาถิ่นนะคะ เราศึกษาเพื่อให้เข้าใจภาษาและวัฒนธรรมของคนในแต่ละท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้น และช่วยให้เกิดความเข้าใจอันดีของคนในชาตินั่นเองนะคะ เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เราจะได้นะคะ รู้นะคะ รับรู้นะคะ ถึงวัฒนธรรมถึง ภาษาถิ่นนะคะของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูภาษาถิ่นกลางภาษาถิ่นกลางหรือเรียกว่าภาษาไทยมาตรฐานคือภาษาที่ใช้ในทางราชการใช้สื่อสารกันทั่วประเทศนะคะใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกันในการติดต่อสื่อสารสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรก็คือภาษาที่เรากำลังพูดภาษาที่คุณครูกำลังสื่อสารกับนักเรียนอยู่ในตอนนี้นะคะเรียกว่าภาษาไทยมาตรฐานนะคะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศอยู่จังหวัดไหนของประเทศเราจะได้เรียนนะคะภาษาไทยมาตรฐานทั้งภาษาพูดภาษาเขียนใช่ไหมคะ ทั้งเขียนทั้งพูดนะคะเราใช้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าภาษาแต่ละท้องถิ่นอาจจะพูดไม่เหมือนกันแต่เวลาที่เรามาเจอกัน นะคะเราจะใช้ภาษานะคะไทยมาตรฐานในการสื่อสารกันนั่นเองนะคะ ภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นเหนือนะคะหรือเรียกว่า คำเมืองอู้กำเมืองนะคะภาษาถิ่นเหนือได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารกันอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือตอนบนหรือภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิม มักจะพูดกันมากในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงราย พะเยาลำปางน่านลำพูนตากแพร่เป็นต้นนะคะภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นอีสานของประเทศไทยมีลักษณะใกล้เคียง กับภาษาที่พูดที่ใช้กันในประเทศลาว แต่ภาษาอีสานก็ยังถือว่าเป็นภาษาถิ่นของภาษาไทยภาษาถิ่นอีสานมีลักษณะถิ่นย่อยหลายภาษาได้แก่ภาษาที่ชนกลุ่มใหญ่ในภาคอีสานได้พูดจากัน ซึ่งใช้ในการสื่อสารในจังหวัดต่างๆของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคอีสานนะคะ อันเดียวกันนะคะเป็นอันเดียวกันนะคะเราเรียกส่วนมากเราจะเรียกแบบเคยเรียกว่าภาคอีสานนะคะแต่ภาคอีสานกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คือภาคเดียวกันนะคะ เช่นจังหวัดสกลนครหนองคายนครพนมขอนแก่นอุดรธานี อุบลราชธานีร้อยเอ็ดเลยชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์นะคะจะใช้ภาษาอีสานนะคะภาษาอีสานก็คล้ายๆกับ ภาษาลาวที่ใช้ในประเทศลาวนั่นเองนะคะ จังหวัดเหล่านี้เรียกว่าอีสานตอนบนส่วนอีสานตอนล่าง สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะจะใช้ภาษาถิ่นคล้ายๆกับภาษากัมพูชานะคะเรียกว่าภาษาเขมรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะภาษาถิ่นใต้นะคะภาษาถิ่นใต้ได้แก่ภาษาที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคใต้ของประเทศไทยนะคะลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซีย รวม 14 จังหวัดภาษาถิ่นใต้ยังมีภาษาย่อยลงไปอีกนะคะเช่นภาษาถิ่นใต้ ภาคตะวันออกนะคะเช่นภาษาถิ่นใต้ที่ใช้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีตรังสตูลนะคะภาษาถิ่นใต้ตะวันตกนะคะ เช่นภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดกระบี่พังงาระนองสุราษฎร์ธานีและชุมพรและภาษาถิ่นใต้สำเนียง แจ๊เหนะคะเช่นภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดนราธิวาสและปัตตานีแต่ ในแต่ละภาคก็จะมีภาษาถิ่นใต้เป็นภาษาถิ่นย่อยลงไปอีกเช่นภาษาถิ่นระนองภาษาถิ่นภูเก็ตภาษาถิ่นพัทลุงภาษาถิ่นสงขลาเป็นต้นนะคะ ภาษาถิ่นย่อยเหล่านี้อาจจะมีเสียงและคำที่เรียกสิ่งเดียวกันแตกต่างกันไป นะคะแล้วแต่ท้องถิ่นนะคะสำเนียงอาจจะไม่เหมือนกันนะคะหรือคำศัพท์บางคำอาจจะเรียกต่างกัน หลักการสังเกตคำภาษาถิ่น เราจะสังเกตยังไงนะคะ 1นะคะการใช้คำลงท้ายประโยคหรือวลีเช่นอะไรบ้าง วันนี้ฉันไปโรงเรียน วันนี้หนูไปโรงเรียนนะคะ วันนี้หนูไปโรงเรียนนะคะ มื้อนี้ ข่อยไปโรงเรียนเด้อจ้า เป็นต้นนะคะ คุณครูพูดภาษา ถิ่นกลางภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นอีสาน นะคะ ยกตัวอย่างนะคะต่อไป2คำภาษาถิ่นที่มีคำศัพท์ที่แตกต่างกันไป คำหนึ่งคำนะคะ อาจจะมี ความหมายแตกต่างกันไปนะคะ3ภาษาถิ่นบางคำมีความหมายแตกต่างกับคำในภาษาไทยมาตรฐานนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ ดูข้อ1ค่ะการใช้คำลงท้ายประโยคหรือวลี ดูช่องสีม่วงนะคะเป็นภาษาไทยขออภัยค่ะเป็นภาษาไทยมาตรฐาน นะคะช่องสีฟ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือ ช่องสีเขียวเป็นภาษาถิ่นอีสานและช่องสีเหลืองเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย คำว่าสิ มาสิ ไปสิ ใช่ไหมคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะใช้เจ้า ไปเจ้า มาเจ้า ไปก่อเจ้า นะคะ ภาษาถิ่นอีสาน ไปเด้อ ไปละเด้อ มาละเด้อ ภาษาใต้พรื้พรื้คำว่านะ นะคะ ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่าก่อ ก่อ ภาษาถิ่นอีสานน้อ น้อ ภาษาถิ่นใต้หลาว หลาว ต่อไปคำว่าครับ คำว่าครับนะคะ เด็กผู้ชายหรือว่าผู้ชายนะคะ จะใช้คำนะคะ เรียกว่าหางเสียงว่าครับนะคะ ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า อื้อ อื้อ อีสานใช้คำว่าแน่ แน่ ใต้ใช้คำว่าตะ ตะ ต่อไปนะคะคำว่าค่ะคำว่าค่ะ ภาษาถิ่นเหนือ กา กา ภาษาถิ่นอีสานบอก บอก ภาษาถิ่นใต้เหอ เหอ สองคำภาษาถิ่นที่มีคำศัพท์ที่แตกต่างกัน มาดูคำแรกโกรธ โกรธ ภาษาถิ่นเหนือโคด โคด ภาษาอีสานเขียด เขียด ภาษาถิ่นใต้วิบ วิบ ต่อไปคำว่าทัพพี เด็กๆรู้จักทัพพีใช่ไหมคะ ทัพพีก็คืออุปกรณ์ในการตักข้าวตักแกงใช่ไหมคะ เรียกว่าทัพพีนะคะ ทัพพีจะใหญ่กว่าช้อนใช่ไหมลูก ทัพพี ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า ปาร์ค ปาร์ค ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าสารพี สารพี ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าหวัก หวัก ต่อไปสับปะรด สับปะรดนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าบักขนัด บักขนัด ภาษาถิ่นอีสานบักนัด บักนัด ภาษาถิ่นใต้เรียกว่ายานัด ยานัด ต่อไปคำว่ามอง คำว่ามองก็คือ คุณครูกำลังมองเด็กๆดู เด็กๆกำลังมองครูอยู่ ก็คืออาการที่เราเป็นกริยาในการมองใช้สายตาในการมองนั่นเองนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า พอ พอ อีสานเรียกว่าเบิง เบิง ใต้เรียกว่าแล แล ต่อไปมาดูนะคะ คำว่าฉัน ฉัน ตัวฉันเนี่ยนะคะ ตัวฉันนะคะ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาไทยถิ่นเหนือเรียกว่าเฮา เฮา ภาษาอีสานค่อย ค่อย ภาษาถิ่นใต้ฉาน ฉาน ต่อไปค่ะ พ่อ พ่อ ภาษาถิ่นเหนือ อีป้อ อีป้อ ภาษาถิ่นอีสาน อีพอ อีพอ ภาษาถิ่นใต้ผอ ผอ ต่อไปคำว่าแม่ค่ะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า อีแม่ อีแม่ ภาษาถิ่นอีสาน นะคะ เรียกว่าอีแม่ อีแม่คล้ายๆกันนะคะ ต่อไปภาษาถิ่นใต้เรียกว่าแหม แหมนะคะ ต่อไปคำว่าร่ม ร่มที่เราไว้กางกันแดดกันฝนนั่นเอง ร่มนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าจ้อง จ้อง ต่อไปภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าห่ม ห่ม ภาษาใต้เรียกว่ากันศาสตร์ กันศาสตร์ ต่อไปค่ะ ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งที่เป็นผลไม้นะลูกนะ ไม่ใช่ฝรั่งที่เป็นคนนะ ฝรั่งที่เป็นผลไม้นะคะ ฝรั่งนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าบะแก้ว บะแก้ว นะคะ ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า บักซีดา บักซีดา ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าชมพู่ ชมพู่ โอ้ ภาษาถิ่นใต้เรียกชมพู่นะคะ ฝรั่งนะ เวลาที่ไปภาคใต้นะคะ ถ้าสั่งชมพู่ ซื้อชมพู่1กิโลกรัม นะคะ ได้ฝรั่งกลับมาอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าทางภาคใต้นะคะ ภาษาถิ่นใต้เขาเรียกฝรั่งว่าชมพู่นะคะ อาจจะสั่งซื้อชมพู่1กิโลกรัม อาจจะได้ฝรั่งกลับมา1กิโลกรัมนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นภาษาถิ่นของภาคใต้ ฝรั่งเรียกว่าชมพู่นะคะ ต่อไปมะละกอนะคะ มะละกอนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า มะ คุณครูเอาจะออกเสียงชัดอาจจะออกเสียงอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนนะคะ ต้องขออภัยนะคะ มะกวยเตส มะกวยเตส มะกวยเตสนะคะ อีสานเรียกว่าบักฮุง ภาคใต้เรียกว่า หลอกอหลอกอ ต่อไปฟักทองนะคะ ฟักทองนะคะ ภาษาถิ่นเหนือ บะน้ำแก้ว บะน้ำแก้วนะคะ ภาษาถิ่นอีสานบักอื้อ บักอื้อ ภาษาถิ่นใต้นะคะ น้ำเต้า น้ำเต้านะคะ ต่อไปขนุน นะคะ ขนุน ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่ามะหนุน มะหนุน อีสานนะคะ ถิ่นอีสานเรียกว่าบักมี่ บักมี่ ภาษาใต้เรียกว่าหนุน หนุน ต่อไปนะคะ คำภาษาถิ่นบางคำมีความหมายแตกต่างกับคำในภาษาไทยมาตรฐานนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ คำว่าโคม นะคะคำว่าโคมนะคะ ในภาษาไทยมาตรฐานคำว่าโคมเนี่ยหมายถึงตะเกียงเครื่องใช้ที่ให้แสงสว่างใช่ไหมคะโคม ภาษาถิ่นใต้นะคะความหมายของคำว่าโคมเรียกก็คือกะละมัง นะคะกะละมังเรียกกะละมังว่าโคมนะคะ ต่อไปจ้อง นะคะจ้อง นะคะก็คือการมองใช่ไหมคะภาษาไทยก็คือการเพ่งดูการมองใช้สายตามองเรียกว่าจ้องนะคะส่วนภาคเหนือนะคะภาษาถิ่นเหนือนะคะ จ้องเหมือนกันเรียกว่าจ้องแต่ไม่ได้หมายความว่าจ้องดูเพ่งดูหมายความว่าร่มนะคะจ้องของคนภาคเหนือจ้องของภาษาถิ่นเหนือนะคะก็คือร่มนั่นเองต่อไปคำว่าชั้น ชั้นชั้นก็คือถ้าเป็นภาษาไทยมาตรฐานภาษาถิ่น ไทยกลางภาษาไทยกลางนะคะก็จะเป็นหมายความว่า ชั้นวางของมีพื้นที่ซ้อนๆกันคล้ายๆกับตู้นะคะชั้นวางของเด็กๆรู้จักนะคะ ส่วนภาษาถิ่นใต้นะคะชั้นนะคะใช้เรียกปิ่นโตชั้นหมายถึงปิ่นโตนะคะต่อไปยาน ยานโยอานอยานอีกยานถ้าเป็นภาษา ไทยมาตรฐานนะคะ ก็คือย่านก็คือแถวนี้ถิ่นนี้นะคะย่านนี้นะคะ เช่นนะคะ ย่านรังสิต ย่านรังสิตนะคะก็คือแถวรังสิตย่านรังสิตมีห้างฟิวเจอร์พาร์คใช่ไหมคะคำว่าย่านก็คือแถวแถวนี้ถิ่นนี้นะคะส่วนอีสานคำว่าย่านย่านนะคะพูดว่าย่านเหมือนกันแต่ย่านของคนอีสานแปลว่ากลัวนะคะแปลว่ากลัวนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่ว่าความหมายต่างกัน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์นะคะภาษาถิ่น แก้วน้ำนะคะภาษาถิ่นกลางเรียกว่าแก้วน้ำเห็นไหมคะในภาพแก้วน้ำ ถิ่นเหนือเรียกก๊อก ก๊อก อีสาน อีสานเอ่นว่าจอก จอก ถิ่นใต้เรียกว่าจอกเหมือนกันคล้ายๆกับอีสานนะคะ แก้วน้ำนะคะ ต่อไปค่ะกระจกกระจกเห็นในภาพใช่ไหมคะภาษาถิ่นกลางเรียกกระจกภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าแว่น นะคะแว่นอีสานเรียกว่าแวนภาษาถิ่นใต้เรียกจกนะคะ ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นกลางเรียกเด็กนะคะเด็กนะคะก็คือเด็กเบบีเห็นไหมคะเห็นน้องไหมเด็กเบบีเลยนะคะภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าละอ่อนละอ่อน ละอ่อนนะคะ ถิ่นอีสานเรียกว่า เด็กหน่อยเด็กหน่อย ถิ่นใต้เรียกว่าเด็ก เด็ก ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นกลางดวงจันทร์ก็เรียกดวงจันทร์นะคะภาษาถิ่นเหนือนะคะเรียกดวงจันทร์เหมือนกันเลยแต่อีสาน เรียกว่าเอิ้นว่าอีเกิ้ง อีเกิ้งนะคะหมายถึงดวงจันทร์ภาษาถิ่นใต้นะคะเรียกว่าดวงจันทร์นะคะมีภาษาอีสานนะคะที่เรียกแตกต่างจาก ภาษาถิ่นอื่นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ภาษาถิ่นกลางนะคะดวงอาทิตย์เราเรียกดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะดวงอาทิตย์ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า ตาวันตาวัน ตาวัน ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าตะเวน ตะเวน ตะเวน ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าหวัน หวัน ต่อไปค่ะภาษาถิ่นกลางนะคะเดินเห็นไหมคะในภาพนะคะผู้ชายคนนี้กำลังเดินอยู่นะคะเดินนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าเตียวเตียว อีสานเรียกว่าย่าง ย่าง ถิ่นใต้ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าเดินเดินนะคะ ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นกลางเที่ยวเห็นในภาพไหมเขาไปเที่ยวไหนกันก็ไม่รู้นะคะนั่งรถกันไปเต็มเลยเนี่ยหลายคนเลยเที่ยว ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าแอล ไปแอล ไปแอลจังหวัดลำพูน นะคะไปเที่ยวจังหวัดลำพูนนะคะคุณครูใจชอบจังหวัดลำพูนอยากไปเที่ยวจังหวัดลำพูนนะคะอยากไปแอลเมืองเหนือนะเจ้านะคะอยากไปแอลลำพูน ต่อไปอีสานเลาะ เลาะ นะคะเลาะก็คือไปเที่ยว ยางเลาะบ้านเดินเล่นรอบหมู่บ้านนั่นเอง ภาษาถิ่นใต้เที่ยวเที่ยว ต่อไปภาษาถิ่นกลางพูดนี่คือเราที่คุณครูกำลังพูดนะคะเด็กๆกำลังพูดกันพูดนั่นเองนะคะภาษาถิ่นเหนือเขาเรียกภาษาถิ่นเหนือนะคะเรียกอู้ อู้อู้กับเมือง อู้กับเมือง ต่อไปอีสานเว้าเว้าอีสาน เว้าอีสาน ภาษาถิ่นใต้แรงแหลงใต้แหลงใต้ ต่อไปคำว่ารัก รัก นะคะรัก ภาษาถิ่นกลางรักภาษาเหนือหัก หักภาษาอีสานกับหักนะคะเหมือนกัน เหนือกับหักอีสานกับหักนะคะภาษาถิ่นใต้รักกลางก็รัก นะคะ ต่อไปค่ะหัวเราะโอ้โหหัวเราะ ดูตัวการ์ตูนของคุณครูนะคะหัวเราะใหญ่เลยนะคะดูฟันใหญ่มากนะคะหัวเราะนะคะภาษาถิ่นเหนือนะคะเรียกว่า ไข่หัว ไข่หัว ไข่หัวภาษาอีสานเรียกว่าหัว ภาษาถิ่นใต้ก็หัว นะคะคำว่าหัวเราะเนี่ย มีคำนะคะที่คล้ายๆกันนะคะภาษาถิ่นที่คล้ายๆกัน ต่อไปนะคะ เราเรียนรู้นะคะ ภาษาถิ่นกลางภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ไปแล้วเรามาลองจับคู่ดูค่ะว่านะคะ คำศัพท์ที่เราเรียนไปเนี่ยนะคะเราจะจับคู่ถูกไหมนะคะมาลองจับคู่กันดูมาอ่านก่อนนะคะก่อนอื่นต้องอ่านก่อนนะคะ จับคู่รู้คำศัพท์นะคะข้อหนึ่ง นะคะ ขี้จุ ขี้จุ ข้อสองแรง ข้อสาม พอ พอข้อสี่บักสีดาบักสีดาข้อห้าบักนัด บักนัดอ้าว ข้อหนึ่งนะคะขี้จุ เอ๊ะขี้จุคืออะไรนะ เด็กๆลองตอบสิคะขี้จุ ขี้จุ ขี้จุก็ตอบว่าโกหกขี้จุก็คือนะคะเป็นภาษาถิ่นเหนือแปลว่าโกหก นะคะ ต่อไปแรง แรง แรงจับคู่กับ งองูค่ะแรงคือพูดคำว่าแรงนะคะคือภาษาถิ่นใต้นะคะหมายความว่าพูดแรงแรงใต้นะคะต่อไปพอพอนะคะเห็นมีลูกตาไหมคะเห็นลูกตาไหมในภาพพอนะคะ ก็คือมองกอไก่นั่นเองกอไก่มองพอ คือมองนะคะเป็นภาษาถิ่นเหนือเป็นภาษาถิ่นเหนือพอหมายถึงมองต่อไปบักสีดาบักสีดาดูในภาพค่ะเป็นผลไม้ชนิดใดเอ่ย ฝรั่งนั่นเองฝรั่งบักสีดาเป็นภาษา ถิ่นอีสานนะคะเมื่อกี้นะคะถ้า ไปภาคใต้นะคะฝรั่งเราฝรั่งภาษาถิ่นใต้เรียกว่าชมพู่นะลูกนะเรียกว่าชมพู่ ต่อไปค่ะบักนัด ในภาพบักนัด เพราะฉะนั้นบักนัดนะคะในภาพก็คือสับปะรดนั่นเองสับปะรดบักนัดนะคะเป็นภาษาถิ่นภาคอีสานนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูใจนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะกับวิชาภาษาไทยสำหรับชั่วโมงนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ